ด้านเอมี่กลิ่นประทุมก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังกระแสข่าวความรักมีลูกทุ่งสาวกระแตอาสยามเป็นมือที่3ไม่จบไม่สิ้นทั้งที่ซี ศิวัฒน์แฟนหนุ่มเคยเคลียร์ใจไปแล้วก่อนหน้านี้โดยเอมี่เผยว่าได้ปรับความเข้าใจกับซีแล้วและตอนนี้ความรักก็แฮปปี้ดีแต่ก็ยอมรับว่าตลอด8ปีที่คบกันเรื่องนี้กระทบกระเทือนความรู้สึกมากที่สุดพร้อมปฏิเสธไม่มีปัญหากับกระแตและอยากให้เรื่องจบลงสักทีค่ะ
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เวลามันล่วง
ไม่ได้มีมือที่สามอะนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่มี คนไหนที่แบบว่า perfect ทุกคนหรอก ตัวมี่เองก็ไม่ได้ แบบดีอะไร100%นะคะมันมีเรื่องราวเข้ามา มันทำให้เรารู้ว่า คนคนนี้คือต่อไปจะเป็นคู่ชีวิตของเรา ต่อไปคือคนคนนี้แหละที่อยู่แล้วมีความสุข ซึ่งเราคุยกันต่างคนก็จบไปแล้วไม่ได้มาพูดเรื่องเก่าเลย ถึงข่าวจะยังออกอยู่เรื่อยๆ แต่เราก็ไม่พูดถึงอีกแล้วนะคะ จริงๆไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณซีก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะให้เรื่องมันจบไป เพราะว่ากับทางน้องเองก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ว่าอันที่มันออกมาใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไลน์ หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเราก็โอเคกันอยู่ แล้วก็กับทางน้องเราก็ไม่ได้มีอะไร นี่กับซีอย่างที่บอกเราก็ยังใช้ชีวิตแบบปกติดำเนินปกติ คือจะมีอะไรออกมาอีกความสัมพันธ์ของมี่กับซีก็ยังเป็นเหมือนเดิม